สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ ไมค์ตัวใหม่ของ dji นะครับ ชื่อว่า dji mic mini นะครับ เป็นตัวเล็กนะครับ แต่ตัวนี้ผมส่งซื้อมาแต่ตัวส่งนะครับ ตัวส่งก็คือซื้อมาแต่ตัวใหม่ เพราะว่าตัวนี้เป็นไมค์บลูทูธ ผมจะมาลองใช้กับตัว Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู นะครับ เพราะว่าตัวก่อนเนี่ยมันเชื่อมได้ ก็คิดว่าตัวนี้ก็น่าจะเชื่อมได้เหมือนกัน ฉะนั้น น่าจะเป็นไมค์ ยี่ห้อเดียวเลยมั้งครับ ที่ ซื้อแต่แบบตัว ส่งได้นะครับ เพราะว่า จริงตัวของมันเองเนี่ย มันเชื่อมกับพวกกล้องของ dji ได้อยู่แล้วนะครับ dji Action สี่ Action ห้า แล้วก็ dji Osmo Pocket สาม นะครับ แต่อันนี้จะลองมาใช้ข้ามค่ายดู เดี๋ยวลองดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องตัวนี้ก่อน อันนี้ซื้อมาเป็นสีขาวนะครับ ซึ่งในชุดของเขาเนี่ยมีอยู่สี่มีอยู่ ประมาณสี่แพ็กเกจ คือมีแบบ สีขาวเดี่ยวหนึ่ง แล้วก็สีดำเดี่ยวหนึ่ง เป็นตัวส่งนะครับ ชุดที่สามเนี่ยเป็น สีดำ ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวรับตัวหนึ่ง นะครับ อันนั้นชุดที่สามแล้วชุดที่สี่เป็นชุดที่ complete ที่สุด มีสีดำ สองตัวตัวส่งนะครับ แล้วก็มีกล่องชาร์จ มีตัวรับหนึ่งตัว อันนั้นแพงสุด แต่ว่าถ้าต้องการสีขาวอ่ะ มันบังคับต้องซื้อ ชุดเดี่ยวนี้ก่อนนะครับ เพราะชุดที่มีตัวรับเนี่ยมันไม่มีสีขาวเลยนะครับ ตัวไมค์ เล็กขนาดที่ว่าไม่มีรูชาร์จ ยู เอส บี Type C ต้องมีแท่นชาร์จด้วย อันนี้ก็แอบกังวลนิดนึง สมมติว่าไปที่อื่นแล้วเราเราลืมเอาตัวนี้ไปเนี่ย แล้วแบตมันหมดเนี่ย มันก็ชาร์จไม่ได้นะครับ อืม แกะดู ในแพ็กเกจก็จะมาแบบ ในกล่องครับ มีตัว ถุงแล้วก็ตัวคู่มือนะครับ มาดูในถุง ในถุงนี่ มีแท็กแบบนี้มานะครับ นี่ตัวถุง ตัวถุงมีโลโก้ dji ตรงนี้นะครับ วัสดุใช้ได้เลย น่าใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นซิปนี่นะครับ นี่ตัวไมค์นะครับ มีสายมาให้หนึ่งอันสั้นๆ นี้เป็นที่กันลมมีสองสีนะครับ มีสีแบบขาวๆแล้วก็สีเทาๆ มีที่ชาร์จนะครับ หมดแล้ว ตัวถุงตรงนี้นะครับ มันจะเป็นถุงแบบมีช่องๆด้วย แบ่งช่องเก็บการใช้งานนะครับ ตรงนี้มีโลโก้ dji ตรงนี้ครับ คือเขาก็เก็บ detail ดีนะครับ งานเนียบดี เออ ลืมบอกราคา ตัวนี้ พันห้าร้อย บาทประมาณนะครับ ประมาณ พันห้าร้อย บาทจำตัวเลขแม่นๆไม่ได้ แล้วก็ถ้าเป็นชุดใหญ่กว่านี้ก็บวกขึ้นไปตัวรับ ซึ่งพอมีตัวรับเนี่ยมันมันทำให้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันใช้กับกล้องก็ได้ หรือจะใช้กับโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีแค่ตัวส่งตัวเดียวเนี่ย แน่นอนมันก็ใช้กับอุปกรณ์กล้อง dji นี่ตัวใหม่นะครับ ขาวๆ มีเหมือนดีไซน์เป็นเหลี่ยมมุมนิดหน่อยนะครับ ไม่แน่ใจเห็นไหม เป็นเหมือนแบบดีไซน์ให้มันไม่เรียบแต่ทีเดียวนะครับ อ่านี่ตัวชาร์จน่ารักเชียว <laughs> นี่นะครับ ก็คือ อ่า ตัวชาร์จนี่มันเป็นแม่เหล็กด้วยครับ อ่า มันก็แบบ จะได้แน่ใจว่ามัน contact ดี แล้วก็เสียบชาร์จ Type C กับสายที่เขาให้มาอย่างนี้นะครับ เก็บ แล้วก็อันนี้เป็นที่กันลม เดี๋ยวจะลองแกะดูเอาสีขาว คือให้มาสองสี นะครับ ซึ่งตัวสีดำเนี่ยอ่าก็ มี Dead Cat อ่ามีที่กันลมคนละคนละสีกันด้วยนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันของมัน เดี๋ยวลอง จะเป็นแบบนี้ตัวการวิธีการต่อนะครับ เป็นเขี้ยวๆเห็นไหมครับ เป็นเขี้ยวๆแล้วก็ ฝั่งนี้จะ มีแค่รูเหมือน ให้มันลงช่องนะครับ ซึ่งเวลาใส่ก็ ต้องใช้เหมือนกดเข้าไป เดี๋ยวลองดูกันนะ อ่านี่ ฝั่งนี้มันมีเขี้ยวใช่ไหมครับเนี่ยฝั่งนี้มันจะเขี้ยวมา รับกับตัว ตรงนี้ นะครับ อ่าเนี่ยมันจะดังแกร็บเป็นเหมือนพลาสติกเกี่ยวไว้ นะครับเป็นพลาสติกเกี่ยว ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ เป็นเจ้าตัวน้อยที่มีขนอยู่ข้างบน กันลมนะครับ ถอดก็ดึงออกมาเลยมั้ง อ่ะดึงออกมาเลยอย่างนี้นะครับถอดออกมา ครับ ตัวนี้ เนี่ยนะครับ เนี่ยพอมันเล็กๆแล้วผมอยากได้สีขาว นะครับลองมาแปะดู คือมันก็มีข้อดีที่มันตัวมันเล็กเนี่ยมันน้ำหนักเบา นะครับแล้วมันทำให้การติดไมค์ที่เสื้ออาจจะไม่ได้หลังอะไรมากนะครับ อืม แล้วก็ถ้าใส่กับเสื้อสีขาวนี้ก็ ค่อนข้างกลืนนะครับ อ่าค่อนข้างกลืน โอเค แล้วลองดูที่ตัวไมค์ต่อ ตัวที่ไมค์เนี่ยมีตัวหนีบเล็กๆอย่างนี้นี่หนีบเสื้อก็ได้นะครับหนีบเสื้อก็ได้ นี่ นี่นะเห็นไหม นี่นะครับแล้วก็หรือเขาจะให้ผัดเป็นแม่เหล็ก ติด เหน็บเสื้อมาด้วย แต่ เหมือนแม่เหล็กมันจะเบากว่า ตัว dji mic ทู นะครับ ตัวมันเล็กกว่าด้วย ไม่แน่ใจเหมือนกัน ครับ ตัวไมค์ ก็ ฝั่งนี้เป็นปุ่ม เปิดปิด ฝั่งนี้เป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับ ด้านล่างเป็น ขั้วชาร์จไฟ ด้านนี้ไม่มีอะไรเลยมีไฟ มีไฟสถานะตรงนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวลอง เปิดดูนะครับ อืม เปิดแล้ว อันนี้คือ ก็เหมือนรอเชื่อมต่อเป็นแบบสีฟ้ากระพริบ นี่นะครับ เฮ้ย เป็นสีเขียว เป็นสีเขียวนะครับ เอ๊ะ ในจอมันเห็นเป็นสีฟ้า แต่จริงๆเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ ผมจะลองเชื่อมกับตัวนี้นะครับ ไปที่หน้าการค้นหา นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมกดปุ่มตรงนี้ ข้างบนนะครับ กดค้างไว้มันจะเป็นเหมือนเริ่มแผ่นะครับ ไฟมันจะกระพริบเขียวกับฟ้าสลับกัน แล้วพอเป็นอย่างนั้นเนี่ย ตัว นี้มันจะขึ้นชื่อข้างล่างมา เนี่ยนะ เป็น dji Mic dji Mic Mini นะครับ ตัวข้างล่างนี้นะครับ ก็ลองกดเชื่อมเข้าไป อืม แล้วมันจะถามว่า enable dual track ไปก็ โอเคเลย enable now ครับ ตอนนี้มันขึ้นว่า connect แล้วนะครับ connected นะครับ แปลว่ามันเชื่อมกับตัวนี้ได้ แต่ว่าโหมดที่ผมสนใจคือโหมด ตัดเสียงรบกวนเนี่ย คิดว่าทำไม่ได้ เออทำได้นะครับ อ่า นี่ เออ อันนี้ตัวเนี้ยเวลากดที่ตัวเปิดปิดไว้นะครับ มันจะเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนด้วย อันนี้คือปิด อันนี้คือเปิด อ่า เดี๋ยวได้ลองดูว่า มันใช้งาน ในโหมดนี้ได้ไหมนะครับ ซึ่ง ตัว อ่า ตัวนี้นะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ย ตอนที่เราจะถ่ายเนี่ยครับ มันจะมีรูป หูฟังขึ้นมา เพราะว่ามันมองมันใช้คำว่าเป็นบลูทูธนะครับ แล้วก็ มันจะมีเกณฑ์เนี่ยนะครับ มีเกณฑ์ที่มันขึ้นมาด้วย เดี๋ยวลอง พูดเข้าไปที่ไมค์นะครับ test test เห็น gain เขียวๆนะครับ test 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 gain นี้ก็จะขึ้นมาด้วยนะครับ แปลว่ามันเชื่อมต่อใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลอง อ่า ก็ลองพูดข้างนอกแล้วก็ลองดูว่ามัน อ่ามันใช้งานแล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ทดสอบนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นใช้ setting ก็คือใช้ dji mic mini เชื่อมต่อกับกล้อง Insta Ace Pro ทู นะครับ คือเชื่อมต่อข้ามค่ายนะครับ dji เชื่อมไปที่ Insta นะครับ ก็ ตอนนี้ ถ้าเชื่อมแล้วเนี่ยตัว สัญลักษณ์ที่กล้องที่หน้าจอเนี่ยมันขึ้นว่าเป็น สัญลักษณ์บลูทูธนะครับ แล้วก็จะมีเกณฑ์เสียงขึ้นให้ดูด้วยว่าเสียงมันเข้านะครับ แล้วก็ผมติด เป็นเสียงติดตัวกันลมไว้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้โหมด ที่ลองเนี่ยเป็นโหมดธรรมดาไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดโหมด noise cancel นะครับ การตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็ไมค์ไว้ระยะแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าเปิดเสียงการเสียงรบกวนเนี่ย เปิดโหมดนี้ขึ้นมานะครับ ขอดูก่อน ไฟสีเหลืองตรงนี้จะติดนะครับ เนี่ยไฟสีเหลืองตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเสียงแบบ ตัดเสียงรบกวนภายนอกแล้วนะครับ ในที่ที่จอแจจอแจก็น่าอาจจะช่วยได้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไปลองเดิน ดูข้างถนนดูว่ามันช่วยลดได้แค่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้มาเทสเรื่องของ ระยะก่อน อันนี้ผมปิดโหมด น้อยออกไปก่อนนะครับ อ่า โอเคปิดละ นะครับ โอเค ครับ ตอนนี้ผมเดินห่างมาจากตัวกล้องแล้ว ก็ยังเห็นเกณฑ์ไมค์อยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองเดินออกไปนะครับ เดินออกไปนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมไม่เห็นหน้าจอแล้ว ระยะประมาณสัก ห้าเมตรนะครับ เสียงเป็นไงบ้างนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้าง ระยะประมาณห้าเมตรนะครับ อ่า ก็อยู่ที่ลานจอดรถ ก็ยังไม่มีเสียงรบกวนอะไรภายนอกอะไรมากมายนะครับ อันนี้ผมลองหัน หันดูว่าถ้าตัด สัญญาณเหมือน ให้ตัวเชื่อมกับตัวกล้องไม่เห็นกันเนี่ย มันมีผลกับการใช้งานไหมนะครับ ก็ผมว่าระยะนี้ก็เป็นระยะทั่วไปที่จะถ่ายทำแล้วนะครับ คือถ้าไกลกว่านี้มันก็ มันก็เล็กแล้วนะครับ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเดินออกไปได้ ประมาณไหน อ่า ครับ แสงน้อยไปหน่อย <laughs> แต่อะไร ดูเป็น เทสเป็นเรื่องของไมค์อยู่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองถอยไปเรื่อยๆนะครับ ถอยไปเรื่อยๆ พูดไปเรื่อยๆอ่าตอนนี้เป็นการทดสอบ dji mic mini ต่อเชื่อมกับกล้อง Insta เอท Pro ทู นะครับ ผ่าน บลูทูธนะครับ ก็เดินออกมาตอนนี้น่าจะสัก สิบเมตรแล้วนะครับสิบเมตรนะครับ สิบเมตรแล้วจะเดินถอยออกไปอีกนะครับเดินถอยออกไปอีก อันนี้แบบ ไกลค่อนข้างไกลเลยครับไกลเกินใช้นะครับผมว่า แต่ไม่แน่ใจว่าเสียงเป็นยังไงครับอันนี้ยังไม่ได้ลองฟังลองฟังเสียงดูนะครับ ก็พูดระดับเลเวลเดิมนะครับ แล้วก็ ลองฟังดูนะครับลองผมจะลองหันดูว่า ถ้าสัญญาณตัดกันแล้วเนี่ย มันยังเสียงเป็นยังไงนะครับเสียงมันเข้าไหม อันนี้ไม่แน่ใจซึ่งผมก็จะ พูดอยู่ตลอดเวลานะครับ เริ่มหิวน้ำ <laughs> ก็เป็นไงบ้างครับเสียงที่ได้ชัดเจนดีไหมครับ อ่าแล้วก็คิดว่าตอนที่เอาไป ลงคลิปเนี่ยจะใช้ จะไม่ได้ ปรับเกณฑ์เสียงเลยนะครับจะใช้อ่าจะใช้เสียงที่มันได้ออกมาเลย จะไม่ปรับเพิ่มความดังอะไรอยากอยากให้ลองว่าถ้าใช้แล้วเสียงมันดังได้ประมาณนี้นะครับ นะครับ เป็นไงบ้างครับเสียงที่ได้ และระยะประมาณ สิบห้าเมตรได้มั้งครับ สิบห้าเมตร พอเอามาอีกนะครับ โอเคครับผม เสียง เสียง เป็นไงบ้างครับชัดเจนดีไหมลองฟังดูนะครับอันนี้ต่อ dji mic mini เข้ากับกล้อง Insta เอ ทู Ace Pro ทู นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นระยะ ใกล้กล้องแล้วนะครับนี่นะครับ เดี๋ยว ไปลองเทส ตัว Noise Reduction นะครับ แถวๆตรงถนนกันนะครับเพราะว่าตรงนั้นจะมีเสียงรถเสียงอะไรแล้วลองดูว่าถ้าเราใช้เสียงพูด การเปิดโหมด Noise Reduction เนี่ยมันช่วยให้เสียงพูดชัดเจนมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปลองดูกัน ครับ ตอนนี้ test การเชื่อมต่อไมค์อยู่ที่ริมถนนนะครับ เป็นการเชื่อมต่อ dji mic mini กับกล้อง Insta Ace Pro ทู นะครับ ก็อยากทดลองบรรยากาศเสียงที่มีเสียงรบกวนเยอะๆนะครับ ว่าเสียงมัน อ่าเสียงรบกวนเนี่ยมันเข้าไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเปิดโหมดที่เป็นตัว ป้องกันเสียงรบกวนภายนอกนะครับ เพราะว่า ถึงมันจะคนละยี่ห้อกันนะครับ แต่ว่าเวลากดแล้วมัน ไอโหมด ตัดเสียงรบกวนเนี่ยมันทำงานนะครับ เดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ตัวไมค์มันจะมีไฟสถานะบอกด้วยนะครับ เป็นตัว ไฟสีเหลืองที่ตัวไมค์นะครับ ก็คือ โหมด noise reduction ได้ทำงานแล้วนะครับ เป็นไงครับ เปิดแล้วเสียงมัน ชัดเจนดีขึ้นไหมครับ อันนี้ผมก็พูดเสียงเลเวลเดิมนะครับ ก็อยู่สถานที่แบบนี้อยู่ที่ข้างถนนนะครับ เสียง รบกวนคือเป็นเสียง รถที่ขับสัญจรผ่านไปผ่านมานะครับ เปิดโหมดแล้วเสียงมัน เป็นไงบ้างครับ ใช้งานได้ไหม ดีขึ้นไหมนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ อันนี้เป็นการต่อ dji mic mini เข้ากับกล้อง Insta Ace Pro ทู ด้วย เปิดเสียงโหมด Noise Reduction นะครับ เปิดเสียง Noise Reduction แล้วเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวลองฟังแบบปิด Noise Reduction อีกสักรอบนะครับ อ่า ก็อันนี้ปิด Noise Reduction แล้วนะครับ ก็ไปจะรับเสียง รอบข้างมาปกตินะครับทำให้เสียงพูดของเราก็อาจจะ ถูกลดทอนลงไปบ้างนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลองฟังนะครับ เดี๋ยวคงกลับไปในขั้นตอนการ ตัดต่อเนี่ยจะไปลองฟังดูนะครับ ว่าถ้าตัวมี dji mic mini เนี่ยมันตัดเสียงรบกวน ภายนอกได้แค่ไหนนะครับ อันนี้อันตอนนี้คือ ปิดไปแล้วนะครับ ก็รับเข้ามาอย่างนี้เลย เดี๋ยวลองเทียบกันดูนะครับ
ครับ ก็ไปลองมาแล้วนะครับ การใช้ dji mic mini ต่อเชื่อมต่อกับ Insta สามศูนย์ Ace Pro ทู นะครับ เชื่อมต่อใช้งานได้นะครับ ผ่าน Bluetooth นะครับ แล้วก็ Noise Reduction เนี่ยได้ลองแล้ว ก็ตัดเสียงได้ดีเลยนะครับ ผมในความรู้สึกนะ คือเสียงจอแจจอแจตามถนนเนี่ยมัน มันเงียบลงไปเลย แล้วก็เสียงพูดของเราก็ชัดขึ้นมา แต่เสียงพูดของเรานะมันจะไม่ได้เป็นเสียงปกติ มันจะเหมือนก็มีการถูกลดทอนไปด้วยนะครับ แต่มันยัง
ฟังแล้วเข้าใจชัดเจนดีนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ สรุปนะครับ เท่าที่ลองเนี่ย ผมว่ามันใช้งานได้ดีนะครับ ราคา เฉพาะตัว ส่งเนี่ย พันห้าร้อย นะครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็ สวยงามดี แต่มันก็มี point นิดนึง ด้วยความที่ตัวมันเล็กนะครับ มันก็มีความไม่ถนัดนะครับ ในการจะกดปุ่ม มันแบบปุ่มมันก็จะเล็กไปหมดนะครับ มันมีความแบบ คีบๆในการจะหยิบหยิบนิดนึง อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ แลกกับความที่มันเล็กนะครับ แล้วมันก็ อ่า มันซ่อนเข้าไปกับเสื้อเนี่ย เนี่ยครับ ได้ดีนะครับ ไม่ ไม่อ่า ขัดตาอะไรมากนะครับ ในความคิดผม โอเค ก็หมดแล้วครับ ไงก็ขอบคุณนะครับที่เข้ารับชม สวัสดีครับ อันนี้ แถมนะครับ คือตัวถุงมันเนี่ย ใส่กล้องได้ด้วย นี่ นะครับ ใส่ ตัว อันนี้ได้ด้วยนะครับ ก็คือ ใช้งาน ไปในเซตนี้ได้เลย นะครับ นี่ แต่มันไม่กันกระแทกอะไรนะ เพราะมันนุ่มๆ ไม่มีแบบ ถ้ามันเจอบีบแรงๆ ก็ ก็ไม่ปกป้องอะไร แต่ปกป้องพวกรอยอะไรมากกว่านะครับ นี่ถุงมัน เหมาะดีเลย